สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Car Review วันนี้ผมมาจะพาเพื่อนๆทุกคนมาพบกับรถแทรกเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังมาแรงในประเทศไทยและทั่วโลก นั่นก็คือ Kubota MU Series รุ่นปี 2026 รถแทรกเตอร์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อการเกษตรสมัยใหม่ แข็งแกร่งประหยัดและตอบโจทย์ทุกงานภาคสนาม เมื่อพูดถึงชื่อคูโบต้าหลายคนคงนึกถึงความทนทานและคุณภาพที่ได้รับการยอมรับมานาน และในปี 2026 นี้ Kubota MU Series ได้ถูกพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นทั้งในเรื่องขององค์การออกแบบที่ทันสมัย เครื่องยนต์ที่มีประสิทธิภาพสูง และฟังก์ชันการใช้งานที่สะดวกสบายกว่าเดิม เริ่มจากการออกแบบภายนอก Kubota MU Series 2026 มาพร้อมกับโทนสีที่โดดเด่นตัวโชว์ในวันนี้เป็นสีขาวสะอาดตา ดูหรูหราและแข็งแรงไปพร้อมกันไฟหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยเวลาทำงานตอนกลางคืน ด้านตัวถังมีการใช้วัสดุคุณภาพสูงที่ทนทานต่อสภาพอากาศร้อนชื้นแบบบ้านเรา เครื่องยนต์ถือว่าเป็นหัวใจหลักของรุ่นนี้ Kubota MU Series 2026 ติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซลรุ่นใหม่ที่ให้กำลังแรงมาเพิ่มขึ้นจากรุ่นก่อน แต่ยังคงเน้นความประหยัดน้ำมันและการปล่อยควันต่ำ ซึ่งเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม จุดเด่นคือแรงบิดสูงทำให้สามารถลากอุปกรณ์การเกษตรหนักๆได้อย่างสบายไม่ว่าจะเป็นการไถพรวนดันดิน หรือแม้กระทั่งงานขนส่ง ระบบเกียร์และการขับเคลื่อน Kubota MU Series มาพร้อมเกียร์ที่ใช้งานง่ายเข้าเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและสามารถเลือกเกียร์ได้หลากหลายตามลักษณะงาน นอกจากนี้ยังมีระบบเพลาขับที่แข็งแรง สามารถทำงานได้ทั้งในสภาพดินแฉะ ดินแข็งหรือทางขรุขระได้อย่างมั่นใจ ในด้านห้องโดยสารและความสะดวกสบายคูโบต้าได้ใส่ใจเกษตรกรผู้ใช้งานมากขึ้น เบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ปรับระดับได้ทำให้ผู้ขับไม่เมื่อยล้าเวลาทำงานหลายชั่วโมง พวงมาลัยบังคับง่ายมีระบบกันสะเทือนที่ช่วยลดแรงสั่นสะเทือนขณะทำงาน บางรุ่นยังมาพร้อมหลังคากันแดดและอุปกรณ์เสริมเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งาน พูดถึงเทคโนโลยีใหม่ๆ Kubota MU Series 2026 มีการเพิ่มระบบตรวจสอบและแจ้งเตือนการทำงานผ่านหน้าจอที่ใช้งานง่าย เกษตรกรสามารถเช็คข้อมูลเครื่องยนต์ ระดับน้ำมันและสถานะการทำงานอื่นๆ ได้ทันที นอกจากนี้ยังมีระบบความปลอดภัยที่ดีขึ้น ทั้งเบรกที่มั่นคงและระบบป้องกันการลื่นไถล เมื่อเปรียบเทียบกับรุ่นก่อนก่อน Kubota MU Series 2026 ไม่ได้เป็นเพียงรถแทรกเตอร์ทั่วไป แต่เป็นเครื่องจักรกลเกษตรที่ผสานเทคโนโลยีเข้ากับความแข็งแกร่ง เหมาะกับเกษตรกรยุคใหม่ที่ต้องการความคุ้มค่าและผลผลิตที่มากขึ้น ในด้านการบำรุงรักษาคูโบต้ายังคงทำได้ดีอะไหล่หาง่ายมีศูนย์บริการครอบคลุมทั่วประเทศ ทำให้ผู้ใช้งานไม่ต้องกังวลเรื่องการซ่อมบำรุง ค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาก็ถือว่าไม่สูงมากเมื่อเทียบกับคุณภาพและความทนทานที่ได้รับ สรุปแล้ว Kubota MU Series 2026 เป็นรถแทรกเตอร์ที่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับเกษตรกรไทย ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรรายเล็กหรือรายใหญ่ จุดเด่นคือความทนทานประหยัดน้ำมันใช้งานง่าย และมีเทคโนโลยีที่ช่วยให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ใครที่กำลังมองหารถแทรกเตอร์ใหม่ในปีนี้ Kubota MU Series 2026 เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ทั้งในแง่ของราคาคุณภาพและบริการหลังการขาย ถ้าเพื่อนๆชอบการรีวิวครั้งนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Car Review ของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรีวิวรถยนต์และเครื่องจักรรุ่นใหม่ๆที่เราจะนำมาอัปเดตให้ทุกสัปดาห์ วันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในรีวิวครั้งหน้า ขอบคุณครับ